สวัสดีครับผม สวัสดีทุกพี่ๆทุกท่านนะผมก็คือจะมาลงคลิปก็คือ มีประเด็นก็คือลูกค้านะครับผม เจอปัญหานะครับผมลูกค้าผมเจอปัญหาก็คือว่า ถังน้ำมันรั่ว แต่ก็หาแล้วยังไงก็หาไม่เจอนะผมหาแล้วก็หาไม่เจอ มันรั่วมันซึมออกจุดไหนหาไม่เจอคือสายตาลูกค้าบอกว่า มองแล้ว ไม่มีจุดรั่ว แต่ไม่รู้มันซึมออกตรงไหนไอ้คำว่าไม่รู้ซึมออกตรงไหนก็คือ จะมาแนะนำวิธีเช็คนะผมมาแนะนำวิธีเช็คนะผม แบบนึงครับ หาวิธีเช็คง่ายๆนะผมวิธีเช็คนี้ สายช่างเราก็จะรู้ๆกันอยู่นะผมแต่บางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับผมก็คือมาแบ่งปันความรู้นะผมวิธีนี้มีมามากกว่า 3,000 ปีแล้วนะครับผมก็ง่ายๆปิดรูถ้าพี่ท่านใดมีฝาน้ำมันก็ปิดให้สนิทแล้วก็ต่อสายน้ำมันมางี้นะผมต่อสายนี้แล้วก็ เป่า ทิ้งลงอย่างนี้เลยนะครับผมสมมติว่าเราจะหาว่าตรงไหนที่มันรั่วมันซึมนะผมบางครั้งดูด้วยสายตาอาจจะไม่ชัดนะผมหรือว่าอาจหารูไม่เจอก็ทำประมาณนี้นะผมแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็จับกดหัวเลยแล้วก็เป่านะครับผม
กดหัวผัวได้ไหม <laughs>
นี่นะผมมันจะมีฟองขึ้นอย่างนี้นะผม ฟองขึ้นชัดเจนนะผมเนี่ยด้วยสายตาเราอาจจะมองไม่เห็นว่าตรงไหนรั่วสมมติว่าเรามองด้วยสายตานี่ไม่รู้เลยตรงไหนรั่วแต่เห็นน้ำมันรั่วน้ำมันซึมออกแต่ว่ามองด้วยสายตาคือไม่รู้รั่วตรงไหนซึมตรงไหน อาจจะมีจุดนิดๆแต่เราดูด้วยสายตานี่ไม่รู้เลยเราก็มาต่อสายอย่างนี้นะผมแล้วก็จุ่มลงมาอย่างนี้ นะผมเป็นวิธีที่มีมามากกว่า 3,000 ปีแล้วนะผมไม่ได้วิธีใหม่ไม่ได้อะไรหรูหราของสายช่างเลย แต่ว่าเป็นวิธีง่ายๆที่เราก็รู้ๆกันอยู่แต่บางพี่บางท่านอาจจะไม่รู้นะผมอาจจะคิดไม่ได้นะผมก็ลองทำงี้ดู เวลาน้ำมันซึมแล้วหาจุดไม่เจอว่ามันรั่วตรงไหนนะครับผมทำอย่างนี้ง่ายๆครับผมขอบคุณครับ